สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ เรื่องแปลกนะครับมากๆนะครับ มีอะไรดลจิตดลใจไม่รู้นะครับ ให้เดินมาทางนี้นะครับ แถวนี้ก็มีว่านนะครับอยู่หนึ่งชนิดนะครับ ที่ขึ้นชื่อว่าทางเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับ อ่าเป็นว่านที่มีความงดงามนะครับ ถ้าเมื่อใดออกดอกนี่ก็แสดงว่าจะนำพานะครับโชคลาภนะครับ เงินทองเข้าหาตัวผู้ปลูกดียิ่งนักนะครับ จริงๆ ปกติผมจะถ่ายคลิปแต่ฝั่งนู้นนะครับ ตกกลางคืนมาจะไม่ค่อยมาบริเวณโซนทางนี้นะครับ นะฮะเพราะวันนี้นะครับก็รู้สึกว่านะครับมีอะไรดลจิตดลใจนะครับให้ นะครับ ผมนะครับมาถ่ายคลิปตรงนี้นะครับ อ่าแต่ก็ อึ้งยิ่งนักนะครับ เพราะว่านะครับ เพิ่งเคยเห็นนะครับ ตั้งแต่เลี้ยงมานะครับเขาออก ว่านชนิดนี้ออกดอกพร้อมกันนะครับ ประมาณ สามสี่ กระถางนะครับ ขึ้นชื่อว่าว่านเมตตานะครับ ว่านชนิดนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ ออกดอกนะครับ ไม่ค่อยพร้อมกันนะครับ เพราะว่าเลี้ยงแต่ละปีแต่ละปีนี่ก็ต่างต้นต่างออกดอกนะครับ ก็ อาจจะ เดือนละสองกระถางอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ตอนนี้ออกดอกพร้อมกันเยอะมากนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมความงดงามของว่านชนิดนี้นะครับ คุณผู้ชมเห็นไหมครับ นั่นคือดอกของว่านพญาไก่ขันนะครับ หรือกระเจียวอุสานะครับ ซึ่งเป็นนะครับพืชนะครับ มงคลทางเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับ ขึ้นชื่อว่า เป็นเมตตามหานิยมนะครับ ทางสายนี้นะครับ ว่านชนิดนี้นะครับ หากผู้ใดเลี้ยงออกดอกนะครับ ก็จะบ่งบอกได้ถึงนะครับ ความอุดมสมบูรณ์นะครับ ทั้ง นะครับเงินทองนะครับ หน้าที่การงานนะครับ ก็สมหวังทุกประการนะครับ ก็จะมีเรื่องดีๆเข้าหาตัวผู้ปลูกผู้เลี้ยงนะครับวันนี้นะครับได้ชมดอกนะครับ หลายต้นเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ นี่นะฮะ นี่คือต้นที่หนึ่งนะครับเนี่ยต้นที่สองข้างในนะครับ นี่นะฮะ ดอกสีแดงสดงดงามนะครับ สมญานามนะครับว่าว่านพญาไก่ขันนะครับ ลักษณะดอกกลีบดอกนะครับ เหมือนหงอนไก่นะครับ เหมือนหงอน ไก่นะครับ ไก่ชนนะครับ ท่านจะเห็นได้นะครับ มีสีแดงช้ำๆนะครับ คล้ายกัน นะครับ นี่คือดอกของเขานะครับนะฮะ ส่วนอยู่ด้านล่างนะครับ ดูนะฮะ ออกดอกพร้อมกันนะครับสี่กระถาง นะครับ รวมทั้งหมดเป็นห้ากระถางนะครับ ที่ออกดอกนะครับ เป็นเรื่องนะครับ แปลกประหลาดและก็น่ายินดียิ่งนักนะครับ นะฮะ ว่านพญาไก่ขัน นะครับ จริงๆแล้วเป็นว่านที่นะครับหาชมดอกได้ยากนะครับเขา ธรรมชาติของเขาเนี่ยก็ไม่ค่อยออกดอกพร้อมกันสักเท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะต้นหนึ่งยุบออกยุบไปนะครับ ดอกโรยลายลงไปนะครับ แล้วก็ต้นใหม่ก็เป็นดอกมานะครับ จะไม่ค่อยได้ชมแบบเห็นแดงขนาดนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องนะครับน่ายินดีและมงคล นะครับยิ่งนักนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ส่วนใครที่อยากจะได้ว่านเหล่านี้ไปปลูกไปเลี้ยงนะครับ ไปบูชาหรือไปถวายวัดวาอารามนะครับ หรือไปจัดสวนนะครับ เป็นสวนว่านมงคลหรือพืชมงคลนะครับ หรือสวนไม้ประดับต่างๆนะครับสำหรับคนที่ชอบ นะครับไม้ประดับ นะครับทาง เมตตามหาเสน่ห์มหานิยมเนี่ยฮะก็สามารถเอาไปปลูกไปเลี้ยงไปสะสมกันได้นะครับ เพื่อเสริมอำนาจบารมีทำมาค้าขายดีนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่บ้านเรือนที่อยู่อาศัยนะครับ วันนี้นะครับ ต้องบอกเลยนะครับผมนะฮะเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดใจจริงๆนะครับ ก็มีนะครับคนที่นะครับบูชาไปนะครับ ก็ส่งรูปมาให้ดูนะครับ ของเขาก็ออกดอกเหมือนกันนะครับ สั่งไปสองกระถางสามกระถางก็นะครับออกดอกกระถางเดียวนะครับ บางคนก็ออกดอก สองกระถางนะครับ แต่ออกดอกคนละชุดนะครับ กระถางนี้ขึ้นนะครับ และกระถาง ถางมากระถางเก่ายุบไปนะครับ แล้วกระถางใหม่ก็ขึ้นออกมานะครับ จะไม่พร้อมกันนะครับ นี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับ ที่เห็นดอกของว่านพญาไก่ขัน มีความงดงามนะครับ และสีแดงนะครับ นะฮะนี่นะครับ ถ้าใครได้เลี้ยงว่านนี้นะครับ บอกเลยนะครับว่า ถ้าได้พบเจอดอกนะครับ สวยมากนะครับ สวยมากจริงๆนะครับ อ่านะฮะ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็พามาชมกันเพียงเท่านี้นะครับ อ่านะฮะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ThanChannel นะครับกับผมแทนคุณว่านไทยต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ